ฉันคือคนที่พลังแข็งแกร่งหยาบแหกตารางแหกคุก <laughs> เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Prison Escape เจ้าตัวไม้ขีดแหกคุกลับนั่นเองนะครับสำหรับเนื้อเรื่องก็คือเจ้าตัวไม้ขีดตัวหนึ่งไปทำการปล้นธนาคารนะครับ แล้วก็ถูกตำรวจจับได้ ก็เลยถูกจับขังในคุกลับของประเทศอเมริกานั่นเอง เนี่ยผม เราจะต้องหาทางหนีออกจากที่นี่กันให้ได้ ดูสิกำลังแบบว่าหาร่องรอยที่สามารถออกไปได้ เจ้านี่นะครับผมจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการปลอมตัวแล้วก็มีงานอดิเรกในการเข้าคุกเพื่อที่จะได้ค้นหาวิธีการหนีออกไปให้ได้ เป็นงานอดิเรกที่เสี่ยงอันตรายจริงๆ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการแหกคุกลับในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ ไหนดูซิเจ้าคนนี้จะมีวิธีการแหกคุกยังไงกันบ้าง เริ่มมาก็ลองหัวโขกกันก่อน ตรงจุดที่เมื่อกี้ไปส่องดูโป๊ะโป๊ะเฮ้ย โอ้โหไม่ได้หัวแตก <laughs> คราวนี้นะครับ เราจะลองใช้เป็นถาดอะไรเอ่ย อุ้ย เอามาทุบตรงนี้ เหมือนจะเป็นก้อนอิฐงั้นเหรอเฮ้ย เฮ้ย ตำรวจมันส่องอยู่ <laughs> โดนสิครับผมแบบนี้เฟลอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย เหลือวิธีสุดท้ายแล้วนะ นั่นก็คือตรงนี้เป็นมืออะไรเอ่ย โอ้โหถุงมือพิฆาตมา ตอนนี้พลังหมัดต่อยเข้าไป เฮ้ยอุ้ยทลายกำแพงได้ เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย เป็นไปได้ยังไง ก้อนหินยังไม่สามารถทำได้เลย ด้านต่อไป เฮ้ย ด่านที่2เจอเจ้าหมา มีกระดูก มีเนื้อแล้วก็เหมือนจะเป็นมันฝรั่ง เจ้าหมาตัวนี้เป็นหมาที่ถูกเลี้ยงในนี้ น่าจะมีอาหารการกินที่พอโอเคอยู่นะ เอาละลองเนื้อละกัน จะชอบไหมเอ่ยเฮ้ย งับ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 ขอให้ถูกทีเถอะ เฮ้ย กินเข้าไปแล้ว เฮ้ย โอ้ยมันกินหมดแล้ว ต่อไปก็เนื้อของแกนี่แหละ ดูสิ เดินดุกดิกดุกดิก น่ารักจริงๆ เอากระดูกไปกินเพื่อน นี่ผม มา ลองดูสิ ขว้างไปแล้ว โอ้ย สุดยอด ไม่รู้ไม่ชี้ เฮ้ย เดินทางต่อได้ครับผม เฮ้ย ขึ้นด้านบน โอ้โห คุกแห่งนี้ท่าทางจะแหกง่ายน่าดู เอาละขึ้นมาที่ดาดฟ้า เราจะต้องข้ามเหวตรงนี้ยังไงดี เป็นช่องว่างระหว่างตึกที่ค่อนข้างจะไกล ไม้กระดานผุๆ บันไดหรือว่าใช้เชือก เฮ้ย อุปกรณ์ที่แนบเนียนน่าจะเป็นเชือก เดี๋ยวผม เฮ้ย ขาสั่น เอาละมีเชือกแค่เส้นเดียว จะไหวหรือเปล่า เฮ้ย ลื่นลื่น โอ้โห วิธีนี้ทรงตัวไม่ดีมีตาย เอาใหม่นะครับ เราจะลองใช้เป็นบันไดละกัน ไม้กระดานนี่ท่าทางจะเสี่ยง เฮ้ย บันได โอ้โห ข้ามมาได้อยู่งอจริงด้วย สุดยอดเลยเพื่อน แล้วก็ไปที่ไหนต่อเอ่ย เดี๋ยวต้องมาดูกัน 100% โอ้โห เดี๋ยวก่อน ตกแต่งห้องได้ด้วยงั้นเหรอ ลองกลับไปที่บ้านหน่อยสิ เฮ้ย นี่ก็คือบ้านของเรา สามารถทำการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ได้โดยการนี่เลย ใช้เงินในการซื้อ มีกำแพงเก่าๆ แล้วก็ผนังอะไรแบบนี้นี่ผมมีอัปเกรดพื้นอัปเกรดที่นอน ทีวีตู้เย็น โอเค ช่างมันก่อน เอาละด่านที่ 4 มาจนถึงโซนซักรีดมีผู้คุมอยู่1คน เราจะต้องเข้าไปซ่อนในรถเข็นซักผ้าหรือว่าไปในกองเสื้อผ้าดี ถ้าตามแผนในการแหกคุกควรจะไปอยู่ในกองเสื้อผ้าแล้วก็ให้คนเข็นออกไป นี่ผม นี่ยังไงเอ่ย เฮ้ย มันคัดทีละชิ้น เดี๋ยวก่อน โอ้โห เจอแล้ว แก ออกมาได้ยังไง <laughs> เฮ้ย แผนนี้ไม่ได้ผล สงสัยต้องใช้วิธีอีกวิธีหนึ่ง ลองไปกับรถเข็นได้ไหม นี่ผม เข้าไปแล้ว ฟรึบ โอ้โห เดินตามรถเข็น ไม่มีใครสังเกต เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย ถ้าอย่างนี้ก็ไปแล้วนะ เรียบร้อย ถูกต้อง โอ้โห ตรงนี้มันก็คือโซนที่ไว้ตากเสื้อผ้า มีแบบว่ารั้วปีนออกไป หรือว่าจะกระโดดข้ามไปงั้นล่ะ เกินมนุษย์ไปแล้ว เอาเป็นวิธีแรกละกัน ถ้าปีนออกไปอาจจะโดนแบบว่ารั้วหนามได้ โอ้โห ออกประตูแบบดื้อๆเลยล่ะ อ้าว เจออะไรวะเนี่ยกับระเบิดล่ะ มันก็ง่ายเกิน ต้องมีการป้องกันที่แน่นหนาอยู่แล้ว เฮ้ย โอ้โห มันเริ่มถึงตรงนี้เลย งั้นก็ขอข้ามไปตรงเมื่อกี้เลยละกันนะ เอาละคราวนี้ก็ขอใช้วิธีการกระโดดออกไปละกัน จะได้ผลหรือเปล่าเอ่ย มา ตอนนี้ดูสิ เป็นรั้วที่ค่อนข้างจะสูงอยู่นะ เหมือนจะเห็นช่องทางอยู่ เฮ้ย โอ้ย โอ้โห เกินคน <laughs> ความสามารถยิมนาสติกของเจ้านี่สุดยอดเหลือเกินไปกันต่อ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนปลดล็อกของพอดี เฮ้ย อย่าพึ่งสิ โอเค มาถึงโรงอาหารกันแล้ว เจอกับเจ้าถิ่นตรงนี้ เราจะใช้หมัดต่อย โทรศัพท์หรือว่าบุหรี่กันดี เอาบุหรี่ไปเลยครับท่าน เนี่ยผม จะได้ไหมเอ่ย ข้าไม่สูบบุหรี่ไอ้หนู เอ้า อย่างนี้ก็โดนกระทืบสิ ไม่สูบบุหรี่อย่างนั้นเหรอ งั้นก็โทรศัพท์นะดูสิจะเป็นยังไงเอ่ย เอาโทรศัพท์ไป เอามานี่ สุดยอดเลยอันนี้หายากจริงๆนะในเรือนจำ เย่เรียบร้อย ต่อไปก็ โอ้โห ผู้คุมคนหนึ่งกับโต๊ะสนุกนะครับผม เราจะเปิดทีวีหรือว่าจะปิดสวิตช์ไฟ ตรงกลางน่าจะเป็นลูกสนุกหรือว่าลูกพูก็ไม่รู้ เปิดทีวีเบี่ยงเบนความสนใจละกัน นี่ผมปิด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  แล้วก็เฮ้ย อย่าบอกนะ ทีเดียวได้เลย โอ้โห จริงด้วย มาวันที่ 6 ผ่านไป สุดยอด คุกแห่งนี้กักขังเราไม่ได้หรอกนะ มีภาพวาดอะไรก็ไม่รู้ เก็บเงินไว้ก่อน ตอนนี้อยู่กับห้องเคมีห้องพยาบาลแล้วก็เป็นโบสถ์งั้นเหรอ เราจะเข้าไปที่ห้องพยาบาลละกัน มา อยู่ทางขวา อู้ ไม่มีคนซะด้วย ดูสิ ผ่านเข้ามาในนี้เพื่ออะไรเอ่ย อาจจะมีของที่จำเป็นก็ได้นะ นี่ผม เดินสบายใจชิวๆ เฮ้ย อย่าบอกนะ เฮ้ย ทีเดียวได้เลย โอ้โห จริงด้วย ต่อไปก็เจอกับคุณหมออยู่คนหนึ่ง เราจะทำเป็นผีปลอมตัวหรือว่ายาสลบ เฮ้ย ปลอมตัวละกัน เนี่ยผม นี่เป็นไง เป็นลูกน้องเพิ่มอีกคนหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นั่นอะไรกันน่ะ โอ้โห ยไม่ได้มันจับได้งั้นล่ะเฮ้ยอะไรมันจะวุ่นวายขนาดนี้งั้นก็ skip ไปเลยนะแป๊บหนึ่งเอาละคราวนี้ก็ใช้แบบว่าสเปรย์ยาสลบเนี่ยผมนี่ดูสิเข้าไปใกล้ๆแล้วก็นี่ต้องฉีดเฮ้ยฉีดเข้าไปโอ้ สเปรย์ยาสลบได้ผลดีเอาละนะขึ้นแบบว่าท่อระบายอากาศนี่ได้อยู่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ในท่อแห่งนี้โอ้โห เจอหนูท่ออีกเอ้ยท่อแอร์ซะด้วยแกจะมาทำไมในถิ่นฉันมีหมัดมีก้อนหินแล้วก็มีชีสเจ้าหนูก็ต้องกินชีสสิเอาไป เป็นมิตรแน่นอนแบบนี้งับงับงับมันไปแล้วเฮ้ยดีนะเนี่ยไม่เสียงดังผ่านหรือยังเอ่ยเฮ้ยคานต่อด้วยสีหน้าที่ชั่วร้ายโอ้โหผ่านแบบชิวๆนี่แหละผู้เชี่ยวชาญในการหลบหนี ตำรวจกำลังนอนอยู่เราจะต้องยังไงดีนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแอบซ่อนแป๊บเฮ้ยแล้วก็มีแบบเครื่องเล่นเพลงตรงนี้เป็นแผ่นเสียงนะครับเราจะเล่นเพลงแนวไหนดีเพลงสะกดจิตเพลงแบบเพราะๆหรือว่าเพลงแบบกีตาร์ล็อกๆสะกดจิตละกันเนี่ยผมมาดูสิปรื๊ดออกมาแล้วเสียงเพลงอันนี้จะทำให้เรามึนซะเองโอ้โหเราฟังด้วย <laughs> เนี่ยผมถ้าแบบนี้ก็ลองแบบว่าด้านซ้ายละกันนี่เปิดเสียงดังๆปื๊ดกีตาร์โอ้โหยังไงเอ่ยเฮ้ยใครกันนะโอ้โหรู้ตัวแล้วเพื่ออะไรวะเนี่ยคราวนี้ก็ขอเปิดเพลงแบบว่าสบายๆชิวๆเผื่อว่าคนนี้จะนอนหลับ ดูท่าทางแบบจะง่วงอยู่นะ เรียบร้อยเป็นไปตามแผนแม่ทำไมคิดไม่ได้ตอนนี้ก็เดินชิวๆไปแล้วนี่ผมห้องต่อไปคืออะไรเอ่ย นี่มันคนตรวจเอกสารงั้นเหรอมีพัดลมแมลงสาบแล้วก็ทำให้กระดาษปลิวงั้นเหรอเฮ้ยอย่าบอกนะเจ้าคนนี้อาจจะกลัวแมลงสาบก็เป็นได้ เสร็จฉันละโยนแมลงสาบไปแล้วก็เฮ้ยไต่ขึ้นไปแล้วดูสิเฮ้ยจะกลัวหรือเปล่าเอ่ยเอ้าหยิบจับไปเลยไม่ได้โอ้โหไม่มีความเกรงกลัวใช้เงิน200มากลับมาที่ห้องเดิมเราจะใช้พัดลมทำให้เอกสารปลิวแล้วกันปรืด อุ้ยลอยปิดหน้านั่นแหละรีบไปจังหวะนี้โอ้โหได้อยู่เพื่อน แกะกระดาษออกนานจริงๆเฮ้ยเราใกล้จะถึงทางออกหรือยังเอ่ยมีคนที่น่าจะเป็นฝ่ายแบบว่าต้อนรับหน้าประตูงั้นเหรอเราจะขโมยกรอบรูปยิงไฟให้แตกหรือว่าทำแจกันแตกดีเฮ้ยยิงไฟให้แตกก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันเอาละนะปิ้วเฮ้ยไฟดับลงมาแล้วเฮ้ยใครกันนะโอ้โหรู้ตัวอีกแล้วงั้นล่ะเฮ้ยแย่จริงๆใช้เงินไม่ได้อีกโอ้โหโฆษณาก็ดูไม่ได้ <laughs> ยาวๆเลยแบบนี้เอาละคราวนี้ก็เอาเป็นว่าขโมยรูปละกันเนี่ยผมรู้จะ ทำตกโอ้โหก้มเก็บรีบไปเร็วเอ้ยอย่าเพิ่งหันมาเอ้าสะดุดอีกอ้าวใครนะรู้ตัวอีกแล้ววิ่งช้าจริงๆแถมแบบว่ายังลนลานอีกด้วยพลาดไปหมดเลยนะโอ้โหเริ่มใหม่ในที่สุดก็ต้องใช้วิธีการทำให้แจกันแตกมาดูสิเฮ้ยปาไปแล้วเพลียงโอ้ ราคาแพงซะด้วยแบบนี้ เป็นลมไปเลย โอ้โห อุตส่าห์ดูแลอย่างดี เอาละผ่านไปแล้ว เหลืออีก 3 วันใช่ไหมปลดล็อกโถส้วมแบบใหม่ มีฝาด้านหลังไม่จำเป็น แบบไหนก็ขี้ได้เหมือนเดิม เฮ้ย มีนักโทษคนหนึ่ง ถูกจับขังคุกตรงนี้ เราจะใช้อะไรกันดี กุญแจหรือว่าใช้พลัง หรือว่าใช้เลื่อย มา ฉันคือคนที่พลังแข็งแกร่งยาบ แหกตารางแหกคุก <laughs> โอ้โห ได้งั้นล่ะ ไม่ได้ มันเป็นแค่มโนเฉยๆจ๋อยไปเลยเพื่อน งั้นก็ใช้เลื่อยแล้วกันนะ นี่ผมอาจจะเสียงดังเล็กน้อย เฮ้ย อย่าโดนจับได้นะ ฟืดฟาดฟืด เอ้ย นั่นไง มันมาแล้ว ทำอะไรอยู่ ออกมาได้ยังไงเพื่อน กุญแจแล้วกัน ง่ายที่สุดแล้ว อุตส่าห์วางไว้บนโต๊ะ เฮ้ย ไขเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย จะได้หรือยัง เรียบร้อย ออกมาได้แล้ว เย่ ช่วยเหลือเพื่อนๆ ต่อไปก็ โอ้โห ตำรวจสาว รับรองว่าคนนี้ต้องกลัวแมลงสาบอย่างแน่นอน มา โยนไปแล้ว ดูสิ เฮ้ย ขึ้นโต๊ะ เอาละ ยังไงเอ่ย กรี๊ด เป็นลม <laughs> เฮ้ย ถูกต้อง ผ่านไปได้แบบชิวๆ ตรงนี้นี่ โอ้โห เสี่ยงที่สุด เป็นที่โล่งๆเลย เฮ้ย ทางออกอยู่ด้านขวางั้นล่ะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ เป็นสีแดง มา ลองสีแดงดูสิ ปรึบปรึบว้า ไม่ใช่ จับตัวได้แล้ว ไอ้โจร เป็นอะไรวะเนี่ย ต้องแบบสีเหลืองงั้นล่ะ อ๋อ หรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกัน เอาละคราวนี้ก็ นี่ครับผม เป็นสีเหลืองๆ มา ถูกต้องแน่นอน ติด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  ผ่านได้ครับผม แม่กำลังจะครบ 10 วัน อยากจะรู้จริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่ เหลืออีกแค่ 2 วันกันแล้ว ไปต่อไปต่อ คราวนี้นะครับห้องกุญแจ มุดด้านบน หรือว่าถีบประตูไปเลย มุดด้านบน นี่ผม ด้วยความสามารถในการกระโดดของเรานะครับ ว้าย เจอแมงมุม ยังไงเอ่ย ขึ้นไม่ได้สิแบบนี้ โดนพิษกัดตายแน่นอน งั้นก็ใช้วิธีการเผาไฟไปเลย นี่ผม นี่เอาให้ล้อมละลาย ปื๊ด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 เอ้ยเหนื่อยแล้ว ได้หรือเปล่าไม่ได้อีก คิดออกมาแต่ละวิธี เฮ้ย สงสัยคราวนี้ วิธีการที่เบสิก เตะให้เป็นรู <laughs> แม่เป็นรูปคนเลยนะ โอ้โห ห้องแมงมุมนี่หว่า มีหน้าล่ะ แมงมุมมันเยอะ เผาไฟเลยดีไหม น่าจะโดนตัวเรา งั้นก็ทำหน้าแบบนี้แล้วกัน นี่ดูสิ แบะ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 เอ้ย มันจะไปเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย แล้วก็มันเดินไปแล้ว เอ้า ถูกต้องเฉยอีก ได้ด้วยเหรอ โอ้โห คราวนี้ เราจะทำการขุดดิน หรือว่าทุบผนัง หรือจะปีนออกไป เฮ้ย เลือกไม่ถูกเลยนะ ลองวิธีแบบว่าขุดดินละกัน อุตส่าห์มีดินให้ขุดแล้ว โอ้ เดี๋ยวจัดให้ครับผม มา ขุดฟรึดฟรึด โอ้โห สะเก็ดดินโคตรเล็ก เมื่อไหร่จะได้ เฮ้ย เจอหลุม นี่แหละ เย่ เฮ้ย ถูกต้อง อิสรภาพอยู่ตรงนี้ เย้ เป็นไง ได้เงินมาเยอะแยะกันเลย โอ้โห มีเตียงเหล็กด้วยนะปะเหลือวันสุดท้ายกันแล้ว ออกค้นหากันให้ทั่วเนี่ยผม บันไดสู่อิสรภาพ โอ้โห มี4ขั้นตอนเลยล่ะ แย่จริงๆ คราวนี้จะใช้แบบว่าใช้เทียนหิ่งห้อยหรือว่าไฟฉายกันดี ลองหิ่งห้อยแล้วกัน นี่ เพื่อความแนบเนียน ไม่มีใครจับได้ ถูกต้องหรือเปล่าเอ่ย เฮ้ย เฮ้ย ถูกต้องใช่ไหมเอ่ย เย่ ป่ะขึ้นด้านบน ดูสิ เฮ้ย ถูกต้องจริงด้วย ต่อไปก็ โอ้โห ออกมาด้านนอกตรงนี้กันแล้ว เจอหอคอยในการสังเกต ปลอมเป็นหมา พุ่มไม้หรือว่าใช้ปืน เฮ้ย เป็นหมาละกัน อาจจะแบบว่าไม่ทันสังเกตกันได้ ฮ่องฮ่องเราเป็นเทพแห่งการปลอมตัว เฮ้ย ดูสิ อย่าบอกนะ ว่าได้อีก โอ้โห ได้อีกแล้ว แล้วก็ยังไงเอ่ย เหลืออีก2ขั้นตอน โอ้โห ตรงนี้ต้องตัดสายสีอะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าลองเป็นสายสีดำแล้วกัน เฮ้ย ต้องเสี่ยงกันแล้วยาบฉับเลยจึ๊บ เฮ้ย ยังจะได้อีกล่ะ โอ้โห เกินไป ฟุกอะไรขนาดนี้ แล้วก็ข่าวนี้ ด่านสุดท้าย เป็นคนแบบว่าติดอาวุธคอยเดินตรวจตา เราจะใช้ก้อนหินเบี่ยงเบนความสนใจดีไหม ลองดูแล้วกัน วิธีการเบสิก มา โยนไป เฮ้ยจะ เดินไปแล้ว แล้วก็ โอ้โห ไปได้ เฮ้ย ออกมาแล้วจ้า โอ้โห freedom อิสรภาพอยู่ที่ตรงนี้ ยังไงต่อเอ่ย น่าจะจบแล้วนะสำหรับในเกมนี้ เย้ สุดยอด เป็นไง ยอดเยี่ยมจริงๆ เฮ้ยนี่ก็คืออะไรเอ่ย challenge เป็นคุกใต้น้ำงั้นล่ะ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงด่านนี้อีกทีละกันนะ โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่ถูกใจเกมนี้นะครับ อยากจะลองเล่นกันดูก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม อยากจะดูตอนหน้าก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการทำตอนหน้านะครับผม ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ